MiLLi Move มาแล้วนะคะสำหรับพลังวันละนิดนะคะเพื่อให้คุณใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานและใช้ชีวิตได้ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะวันนี้อยากจะชวนมาบันทึกเปลี่ยนชีวิตกันสักหน่อยค่ะปกติแล้วนะคะใครที่เป็น Gen Y แบบเฟิร์นนะคะหรือว่า Gen X หรือ even Baby Boomer นะคะเชื่อว่าน่าจะเคยเขียนไดอารี่กันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะเฟิร์นเองตอนเด็กๆก็ชอบเขียนนะคะแล้วพอเรากลับไปอ่านสิ่งที่เราเขียนนะคะก็จะแปลกใจค่ะว่าเอ๊ะวันนั้นเรามีความคิดแบบนี้หรือนะคะทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะจริงๆแล้วการทำไดอารี่หรือว่าการบันทึกเนี่ยนะคะสามารถทำให้เราได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นแล้วก็มีข้อดีหลายด้านทีเดียวนะคะวันนี้เฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังถึง ห้า ข้อดีของบันทึกที่ทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้ค่ะข้อดีแรกเลยนะคะของไดอารี่ก็คือการทำให้เรารู้จักตัวเองจริงๆมากขึ้นค่ะเพราะว่าการเขียนไดอารี่หรือว่าการเขียนบันทึกทุกๆวันเนี่ยนะคะหรืออย่างน้อยก็อาทิตย์ละหนึ่งวันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาผ่านตัวหนังสือนะคะเพราะเราไม่ต้องไปแคร์เลยนะคะว่าใครจะเห็นไดอารี่ของเราหรือว่าเราจำเป็นต้องปั้นแต่งคำให้ใครดูเพราะในความเป็นจริงบันทึกนั้นเราเพียงคนเดียวที่จะได้เห็นมันนะคะดังนั้นไม่ว่าเราจะมีความสุขสุดขีดหรือว่ามีความทุกข์มากแค่ไหนเราก็สามารถระบายผ่านบันทึกนั้นได้และนอกจากนี้เองนะคะเรายังนำสิ่งที่อาจจะเคยอยู่ในหัวที่ติดใจติดสมองอยู่เนี่ยนะคะได้ลงบันทึกออกมาก็จะทำให้เราย้ายปัญหาจากที่เคยวนเวียนอยู่ในตัวเราออกมาอยู่บนกระดาษซึ่งก็จะทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็อาจจะเห็นทางแก้ปัญหาได้ดีมากกว่าการที่เราคิดวนไปวนมาด้วยซ้ำค่ะส่วนข้อดีที่สองนะคะทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ในชีวิตนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วการบันทึกไดอารี่เนี่ยเราก็จะเขียนความรู้สึกของเราไปจริงๆใช่ไหมคะว่าเราคิดอย่างไรเห็นอย่างไรหรือว่ามีพัฒนาการอย่างไรในช่วงที่ผ่านมานะคะถ้าย้อนกลับไปอ่านอาจจะทำให้เราเห็นนะคะว่าเอ๊ะปีที่แล้วเราเป็นคนแบบนี้หรือนะคะสิ่งที่เราเคยกลัวในครั้งนั้นวันนี้เรามั่นใจแล้วก็กล้าทำสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นและนอกจากนี้เองนะคะก็ทำให้เราเห็นด้วยว่าปัญหาไหนที่เกิดขึ้นซ้ำๆเราจะได้เรียนรู้กับมันนะคะอย่างเช่นถ้าเรื่องความรักเนี่ยทำไมเรามักผิดหวังกับความรักหรือเพราะเราเนี่ยมักจะเลือกคบคนหรือว่าเลือกเดทกับคนที่เป็นคน type เดิมๆหรือเปล่านะคะซึ่งคนแบบนั้นก็อาจจะไม่ match กับเราจริงๆก็ได้อาจจะทำให้เราเนี่ยพออ่านบันทึกแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ไปมองหาคนกลุ่มใหม่และได้มุมมองในความรักด้านใหม่ๆมากยิ่งขึ้นและอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยค่ะข้อดีที่สามของการจดบันทึกนะคะก็คือทำให้เราเห็นพัฒนาการของตัวเองมากขึ้นนะคะโดยปกติเราเปลี่ยนแปลงกันทุกวันอยู่แล้วค่ะวันละนิดละหน่อยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นเนื่องจากว่ามันเกิดขึ้นทีละเล็กละน้อยแต่ว่าการจดบันทึกจะทำให้เรารู้นะคะว่าเราเคยทำถูกด้านไหน พลาดด้านไหนไปบ้าง ถ้าทำพลาดก็จะได้ไม่กลับไปทำซ้ำ ถ้าทำถูกนะคะ เราจะได้นำสิ่งเหล่านั้นกลับมาทำอีกสม่ำเสมอ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของตัวเองมากขึ้น จากบันทึกที่เราจดไปทุกวันทุกวันนั่นแหละค่ะ ข้อดีที่สี่นะคะก็คือทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะ การจดบันทึกเนี่ยทำให้เราได้เห็นรายละเอียดในแต่ละช่วงวัยของชีวิตจริงๆนะคะ ที่เรานั้นต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย อดทนกับอะไรต่อมีอะไรนะคะ แล้วก็เผชิญกับความท้าทาย แต่แล้วก็ผ่านมันมาได้ค่ะ โดยปกติเราอาจจะหลงลืมช่วงเวลาเหล่านั้นไปบ้างแล้ว แต่การจดบันทึกก็ทำให้เรารู้นะคะว่าเราเก่งแค่ไหน และนั่นก็ทำให้เราเกิดความภูมิใจขึ้นในตัวเราเองค่ะสุดท้ายนะคะ ข้อดีของการจดบันทึกค่ะ ก็คือการช่วยพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ พวกเราทุกคนเนี่ยต้องสื่อสารกันอยู่แล้วถูกไหมคะ ไม่ว่าจะกับคนในบ้านกับเพื่อนของเราหรือว่ากับที่ทำงานนะคะ แต่ในสมัยนี้นะคะ เราอาจจะมีการสื่อสารกันหลายรูปแบบนะคะ บางก็เป็นทางการกึ่งทางการหรือไม่เป็นทางการเฟิร์นเองนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ที่เฟิร์นจดบันทึกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าข้อห้าเนี่ยชัดเจนที่สุด เพราะว่าสามารถพัฒนาทักษะในการสื่อสารเรียบเรียงความคิด สิ่งที่จะถ่ายทอดออกมาได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนจากการจดบันทึกนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะรวบรวมความคิดความรู้สึกของเรามาอยู่ในหน้ากระดาษเพียงไม่กี่หน้าได้ และทักษะเหล่านี้เองนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับเราในอนาคตอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยนะคะและนั่นก็คือ ห้า ข้อดีของการจดบันทึกวันละนิดนะคะ ลองดูค่ะว่า MiLLi Move ที่เราแชร์ให้คุณผู้ชมได้ลองทำตามนั้น ถ้าทำแล้วเนี่ย work ไม่ work อย่างไรนะคะ รวมถึงมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับตัวคุณเองหากคุณได้ลองจดบันทึกแล้ว ยังไงก็อย่าลืมแบ่งปันกลับมาให้เฟิร์นแล้วก็ทีมงานได้รู้กันด้วยนะคะ